สวัสดีครับ เกษตรกรรักบ้านเกิดฟาร์มครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็วันที่ 12 นะครับ เดือนกรกฎาคมนะครับ 2567 ครับพี่น้อง ก็ออกมาท่งมาท่าคือเก่าครับ มาอัปเดตนะครับ หลังจากช่วงนี้พายุเข้าทั้งอาทิตย์เลยพี่น้องครับ ปล่อยน้ำออก ตั้งแต่ปล่อยน้ำออกเข้าได้เดือนหนึ่งเนาะครับ นับมานะครับ ก็ฮอดมื้อนี้ ก็ได้วาง มื้อนี้วันที่เท่าใดเนาะ มื้อนี้วันที่ 10 แม่นบ่พี่น้อง 12 แม่น ได้ 10 มื้อพอดีครับ ตั้งแต่ปล่อยน้ำออก แต่ว่าบัดนี้ฝนมันก็ตกมาอยู่บ่เซา แต่ว่ามันก็เลยกะโหงอยู่บ่เซาคือเก่าครับพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังเนาะ เพราะว่ามันเรื่องเป็นปัจจัยที่เฮาคุมบ่ได้ดอก ฝนฟ้าอากาศนี่พี่น้อง แต่เฮาก็พยายามเฮ็ดให้ได้ดีที่สุดล่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาหยังเนาะครับ พามาอัปเดตเนาะ ว่าหลังจากที่เฮาปล่อยน้ำออกแล้วเป็นจั่งใดพี่น้อง ส่วนแก่กันแท้นี่พี่น้อง อุ้ย หญ้างามบักขนาดเด้อพี่น้อง หญ้าไคเขียดครับพี่น้อง ส่วนกันแท้นี่ ที่จริงเขาเกิดดีอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าหนูครับ หนูเนี่ยเลาะขอบกันแท้หนูกินหมดเลยครับ เมื่อมันเกิดบ่ได้เนาะ เขาเกิดบ่ได้ หญ้ามันสิเกิดแทน มันเป็นจั่งซี้แหละครับ ส่วนหม่องนำมุมๆนี่ แต่ว่ามุมใดเนี่ย ที่มันนั่นกินบ่หมดนี่ มันเหลือจั่งซี้นี่ครับ นี่เนาะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอัปเดตเนาะครับ กับแปลงนี่เนาะ ที่เฮาปล่อยน้ำออกแล้วครับ กับพอเจียๆครับ อายุสิได้ 45 มื้อพอดีครับพี่น้อง สิหว่านปุ๋ยรอบที่สองครับ สิเอาหยัง สิเอาท้องเพิ่นแล้วครับ เพราะว่าข้าวพวกนี้นี่อายุบ่เกิน 50 มื้อครับ เพราะว่าเป็นข้าวอายุสั้น บ่เกิน 50 มื้อสิตั้งท้องทันทีเลยครับ ไม่เกิน 50 วันเนาะครับ สิตั้งท้อง เพิ่นสิเริ่มกลมของเพิ่นนะครับ นี่เป็นปัจจัยหลักเลย เพิ่นสิเริ่มกลม คือว่าแปลงนี้ขนาดปล่อยออกเนาะ ฝนมันยังตกมาอยู่บ่เซาก็ได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง อันนี้ขนาดปล่อยออกแล้วเด้ครับนี่ อันนี้ขนาดปล่อยออกแล้วเนาะครับ เนาะ สู้บ่ปล่อยนี่พี่น้องคิดเบิ่งโลดสิส่ำใด หม่องใดหม่องมันโนนเนาะ มันก็สิแห้งแน่เนาะครับ หม่องจั่งซี้ก็คือหนูกินครับ นี่หนูกินหญ้าขึ้น บ่เป็นหยังครับ ซ่างมันครับ เฮาเหลือกินจั่งขายเนาะ คันเฮาพยายามลดต้นทุนได้มากที่สุด มันก็สิเป็นกำไรของเฮานั่นแหละครับพี่น้อง แม่นได้หลายได้น้อยนะครับ เมื่อเฮาลดต้นทุนได้ ต้นทุนเฮาต่ำ แม่นได้น้อย เฮาก็ยัง ให้เฮาก็คิดจั่งซี้เนาะ อยากให้พี่น้องเกษตรกรคิดจั่งซี้ อย่าคิดแต่ว่ามันต้องได้หลายเนาะครับ ไปคิดว่า โอ้ย หม่องนี้ก็เสียดายเนาะ หม่องนี้เสียดายเนาะ จั่งซี้นี่ เอา บ่สามนี่ครับพี่น้องหญ้ามันขึ้นก็สร้างมันเนาะ เฮาก็ ลดค่าจ้างคนมาสาม เนาะเพราะว่ามันหลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะเพราะว่า นกมันกินหนูฮ้ายอีหลีครับพี่น้องผมบอกเลย แปลงนาทางนี่ครับหนูนี่บักอัศจรรย์ ผู้ใดมีวิธีการใดแนะนำก็มาบอกมากล่าวกันเลยครับแต่ว่าหนูนี่ ผมยอมเลยล่ะว้ายอัศจรรย์แฮงครับอัศจรรย์ใจเลยหนูนี่ กินนี่พุ่นครับมีแต่ฮอยตีนหนูนี่ครับ หลายขนาด เปียกับวัฒนาครับสลัด ตัดหญ้านี่ผมตัดฮอด 2-3 เที่ยวเราฤดูกาลนี่ทำว่าตัดออกนี่น้ำกันแท้นี่มุนหมดกัดสอดกันหมดเด้ครับหนู ล่ะ ก็เลยเอานี่แหละ ข้อคิดที่หนึ่งเนาะครับอันนี้ผมประสบจากตัวเจ้าของก็คือ หันลดต้นทุนได้นะครับ แม้นมันได้หน่อยมันก็เหลือเนาะครับ สมมุติว่า เราลงทุนไป20 บาท ได้มา50 บาท กำไร30เนาะ แต่ว่าเราลงทุนไป5 บาทเอา ได้คืนมา20 บาท นะมันต่างกันบ่ ผมว่ามันก็บ่ต่างเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้สิพามาเบิ่งเนาะครับเนาะ กับแปลงนี้นะครับไก่ทองคำ89นะครับพี่น้อง ไก่ทองคำ89หลังจากที่ปล่อยน้ำออกได้เนาะครับแต่ว่าฝนมันก็ตกลงมาใส่คือเก่า พุ่นครับพี่น้องก็สิเห็นขี้ตะไคร่น้ำ เป็นกันเป็นกันอยู่เฮาสิพายางลงมาเบิ่งครับพี่น้อง เป็นกันเป็นกันอยู่ นี่ครับพี่น้อง โอ้ยลมเลยครับหน้าลมเลยครับหน้าแปลงนี่ ลมอยู่ พี่น้องเห็นบ่ พี่น้องเห็นฉี่แมงใหญ่บ่ครับพี่ อันนี้คือกันน้ำมันท่วมฮอดพี่เด้ครับนี่ วันนี้เขาปล่อยออกเนาะนี่มันก็เลยพอเจียๆท่วมโคนคือว่าก็ยังท่วมอยู่แต่วันนี้สิให้พี่น้องมาเบิ่งเนาะครับหลังจากที่เขาปล่อยน้ำออกเนาะครับนี่ เขาสิเริ่มแตกกอนะครับเริ่มกลมแล้วครับพี่น้อง นี่เมื่อกลมมันนี่เขาสิทางออกไหมครับกอเขาสิ ทางออกสิเฮ็ดเป็นหนาพญา เนาะ ทางออกแบบไหนเมื่อทางออกจังซี่กอเขาสิเริ่มแข็งแรงไหมครับ เพราะว่ามันสิบ่อ่อนเนาะบ่เหมือนเขาแช่น้ำเนาะ คันเขาแช่น้ำนี่มันสิต้น ยาวฉลูดไหมครับ เมื่อต้นยาวฉลูดมันสิเขามันสิล้มง่ายนะครับเอาง่ายๆซะเขาแตกกอมันก็ แตกกอ แตกกอกับอีกกรณีหนึ่งนะครับแตกกอแต่ว่ากอเขาว่าตากเนาะครับกอเขาว่าตากมันสิบ่งะ ความหมายนะครับ จังกอที่เพิ่นแตกออกเนาะจังซี่ เนี่ยนี่เพิ่นอยู่เดียวๆนี่เพิ่นแตกออกเพิ่นสิเริ่มงะออกไหมครับงะออกแบบนี้ก็สิเริ่มงะออกเรื่อยๆเนาะ เมื่อเพิ่นงะออกแบบนี้นี่ มันสิเฮ็ดให้กอเขาแต่ละกอนี่มันสิชนกัน เมื่อมันชนกันมันโดนล้มนี่มันสิลู่ไปมา มันสิยัดกัน ยัดกันแน่นมันก็สิบ่ล้มเนาะมันสิ มันสิยันกันไว้ไหมครับพี่น้อง เนาะ มันสิยันกันไว้นี่จั่งซี้ นี่ แต่เก่าแต่ก่อนอันนี้ก็สิกอประมาณนี้นี่ครับ บัดนี้ก็เติบแตกออก เพิ่นสิถ่างออกจั่งซี้ แตกออก หยะออก หยะออกแบบนี้ เพิ่นหยะออกจั่งซี้ ใบเขามันสิค้ำกันนะครับ เมื่อค้ำกันมันก็สิ ความแข็งแรงของต้นมันสิมีมากขึ้นเนาะ เวลานั้นมันก็สิ โอกาสล้มมันก็สิยากครับ เวลาเกิดการล้มหรือลมพัดจั่งซี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวนทางเทิงนะครับ งานนี่สิงานคุมอีกงานหนึ่งเนาะพี่น้อง เริ่มอยากกินปุ๋ยแล้วครับ เบิ่งก็ฮู้แล้ว เพราะว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ย ก็หว่านแปลงนี่นี่ หว่านข้าวตั้งแต่อายุ หว่านปุ๋ย ให้พี่น้องผิดจุด หว่านปุ๋ยได้ตั้งแต่ 15 มื้อเพิ่นเกิดมาเนาะ จนปัจจุบัน 45 มื้อครับ ทันได้กินปุ๋ยอีก ก็เริ่มกลมแล้วครับ เริ่มกลมแล้ว อันเฮ็ดข้าวอายุสั้นนี่ พี่น้องต้องนับวันให้เป๊ะนะครับ นับวันเนาะ คันเฮานับวันเร็วอยู่ บ่ต้องไปรอว่าเขาสิขาดเด้อครับ แต่ว่าถามว่าเขียวบ่ ตอนนี้มันก็ยังเขียวดีอยู่ครับพี่น้อง มันก็ยังเขียวอยู่ครับ แต่ว่าเฮาก็สิหว่าน เพราะว่าสิเอาหมากแล้วครับ ช่วงนี้เขาตั้งท้องนะครับ นี่จั่งแปลงนี่ก็ปล่อยน้ำออกครับ คันบ่ปล่อยก็สิท่วมคักอยู่ครับ นี่จั่งซี้ นี่ก็สิเริ่มแตกกอออกนะครับนี่ เขาค่อนข้างที่จะเบิ่งกีบนะครับ กีบเขานี่ค่อนข้างสิกีบใหญ่อยู่พี่น้อง กีบใหญ่พอสมควรอยู่ครับ กับไก่ทองคำ 89 นะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ว่าผลผลิตก็ถือว่าในได้ไร่ละตันเลยล่ะเนาะ แต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้ล่ะ เป็นเทื่อแรกคือกันครับ แต่ว่าเบิ่งจากลักษณะพันธุ์ข้าวเนาะ ที่เขาเคยเฮ็ดมากะ ถ้าเป็นทรงข้าวเนาะ ในลักษณะนี้นี่พี่น้อง ใบธงตั้งใหญ่จั่งซี้กะ แสดงว่าก็สิให้เป็นข้าวที่ให้ผลผลิตสูงเนาะครับ นี่ก็กำลังแตกกอนี่จั่งซี้ครับ อันนี้เป็นร่องน้ำครับ ร่องน้ำที่เฮาแหวกเนาะ ตอนเปล่งน้ำออก กำลังนี่ครับ ฮากก็กำลังเดินขาวนี่ เห็นบ่ นี่แหละครับข้อดีเนาะ คันน้ำมันแห้งจั่งซี้ครับ คันเขา ฮากเขาเดินขาวแบบนี้นี่ครับพี่น้อง นี่แบบนี้ มันสิเริ่มขึ้นมาหากินหน้าดิน หาอากาศเนาะ บนหน้าดิน หากินบนหน้าดิน ให้เฮาใส่ปุ๋ยรอบที่สองเนี่ย เขาจะหากินได้เร็วขึ้นครับพี่น้อง คันเป็นแบบนี้เขาสิหากินได้เร็วขึ้น หากินได้ดีขึ้น ว่าง่ายๆซะเนาะ เมื่อหากินได้ดีแล้ว มันสิเก็บนี่ ธาตุอาหาร สารอาหารนี่ เข้าไปเลี้ยงลำต้นนี่ ได้เร็วขึ้นนะครับ ได้เร็วขึ้น มันก็สิเฮ็ดการเจริญเติบโตเขาดีขึ้น นี่จั่งแปลงนี่ครับ นี่เห็นบ่ แปลงนี่ขี้ร้ายกว่าหมู่นี่ครับนี่ สุดท้ายแล้วก็ทันกันคือเก่าครับ หม่องงามก็งามเนาะ หม่องใดมันขี้ร้ายมันก็สิหย่อนมุมๆไป อันนี้แค่ อาทิตย์บ่ถึงอาทิตย์เนาะ สี่มื้อเนาะพี่น้อง 4 มื้อ 4 มื้อ 4 มื้อที่ผมบ่ได้ออกมาเพราะว่าพายุมันเข้า พอออกมาเบิ่งกะ ปรากฏว่า ข้าวมันก็ผิดตาหลาย เบิ่งว่าเป็นตาบ่ได้เด้ครับแปลงนี้ที่แรก มีแต่หญ้าขึ้น อันนี้เขียวๆสวนทั้งสั้นหญ้าครับหญ้า บัดพอมันได้แตกขึ้น บัดเพิ่นได้แตกกอขึ้น มันก็ได้ของมันอยู่เนาะครับเนี่ย มันก็ได้ของมันอยู่ ในระดับหนึ่งเลย เนี่ยเอาสิพาพี่น้องมาเบิ่งละ จังซี่ แปลงนี้นี่ สองแปลงทั้งหลังที่งามๆนะครับทั้งนั้นก็คือได้หมักฟางเลยครับได้หมักฟางไปเดือนหนึ่งเต็มๆเลย แต่ว่าแปลงนี้นี่ครับ ไม่ได้หมักฟางนะครับพี่น้อง ก็คือให้เพิ่นมาปั่นแล้วก็ของก็ยำ แล้วก็ลูบเอาเลย ก็เกิดปัญหาอยู่ว่าช่วงแรก ช่วงเขาช่วงแรกก็คือเขาได้ประมาณ15ถึง30มื้อ อันนี้มัน45มื้อนะครับเขา45มื้อ15ถึง30มื้อปรากฏว่า เขามันกินปุ๋ยบ่ได้เลยครับนี่ เหลือง เขากินปุ๋ยบ่ได้เลย บัดนี้ก็เลยใช้วิธีการเอาปุ๋ยอินทรีย์มาออยนะครับ มาล่อขึ้น ใส่ปุ๋ยอินทรีย์มาล่อขึ้นนะครับ กับผสมกับยูเรียน้อยหนึ่งนะครับเนาะ แล้วก็16-20-0นะครับเร่งลำต้นให้เขาแข็งแรงเนาะ ก็ปรากฏว่า ก็เริ่มแตกกอได้ดีขึ้นครับพี่น้องนี่ครับนี่เริ่มแตกกอ หากเริ่มฟูขึ้นเห็นบ่ครับนี่อันนี้ในเดียวเด้ครับนี่หันเทียบกับสวนอยู่ทั้งล่างบ่สูงเพราะว่าทั้งล่างแตกกอไป10กว่าเกือบ20แล้วครับ นี่เห็นบ่นี่เริ่มแล้ว เริ่มสิหากิน ได้ดีขึ้นเนาะ ต้นพืชเริ่มแข็งแรงขึ้น ย้อน ธาตุอาหารรองนี่ก็สำคัญเด้อพี่น้องในการเจริญเติบโตของต้นข้าว นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์มันก็ดีตรงที่ว่ามันใส่ปุ๊บมันบ่เขียวปั๊บดอกพี่น้องแต่มันสิได้กินเรื่อยๆดูดไปเรื่อยๆดูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกแปลงหนึ่งครับส่วนทั้งเทิงคือกันที่เจอปัญหานี่เพราะว่าบ่ได้หมักฟาง คลิปนี้อาจสิยาวแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง อันนี้แปลงนี้สิเป็น ข้าวเหนียวแดงครับพี่น้องดำ ข้าวเหนียวแดงเป็นข้าวนาปีนะครับมันเปล่งน้ำบ่ได้งานนี้ครับพี่น้อง มันบ่แห้งบอดหมดเลยน้ำขังอยู่เป็นกับเรือน้ำขังอยู่ตั้งแต่มื้อวานเลยแต่ก็บ่แห้งจักเที่ยแปลงนี้ก็เป็นไก่ทองคำ89คือกันครับพี่น้องอันนี้เปล่งน้ำออกแล้ว แต่ว่าก็สิไปอัดทางน้ำเพราะว่ามื้ออื่นสิมาหว่านปุ๋ย ก็เห็นความสมบูรณ์ของต้นข้าวพี่น้อง ถือว่าหนาตึกเลยแตกเนาะ บ่คือขนาดเฮาบ่ได้หว่านห่าง บ่ได้หว่านที่เนาะบ่ได้หว่านที่ ก็เขาค่อนข้างที่จะแตกกอดีครับพี่น้องนี่ ไปเปิดไปเบิ่งก่อน โอ้ จังซี่ ครับหนา แต่ว่าลำต้นเขาก็ถือว่าใหญ่ ก็ มี หนอนกอบ่ นี่ครับพี่น้อง นี่จังซี่ นี่ครับพี่น้อง มีหนอนกอนะครับนี่ นี่คือหนอนกอ ครับที่มันมาลงนะครับ นี่มันมาลง แต่ว่ามันสิเป็นจุดขาวๆนี่คือหนอนกอมาลงนะครับ <coughs> แต่ว่า ต้นพืชให้มันแข็งแรงนะครับพี่น้อง นี่ครับสิเห็นบ่นอ เนาะ นี่ครับ แต่ว่าบ่มีหรอกเพราะว่าหยังบ่มีเพราะว่า เดี๋ยวสิเบิ่ง เดี๋ยวลงไปเบิ่งอีกนะครับว่ามันได้ลงโคนบ่ ว่ามันได้ลงโคนไหม ลงโคนยอดมันสิเป็นยอด เหลืองครับพี่น้อง มันสิเห็นเลยว่ายอดนั่นยอด ที่หนอนมันลงน่ะต้นเขามันจะเหลืองตรงยอดเลย เพราะว่ามันสิเข้าไปกินทางในมันสิเห็นเลย แต่ว่าหันเรียบด้วยสายตาแล้ว บ่เห็น นะครับบ่เห็น หน่อยนี่จังซี่ เป็นจังซี่เขาเรียกว่าหนอนกอ นะครับหนอนกอลง แต่ว่าเทียบด้วยสายตาเราคือหน่อยแห้งเนาะมันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าบ่ถึงเปอร์เซ็นต์เลยล่ะเพราะมันหน่อยแห้ง สังเกตว่าหันเป็นซี่เนาะ เบิ่งแล้วว่ามันบ่มีลงในกอก็หนึ่งก็คือต้นเขา เนี่ยครับพี่น้อง ใบเขาใบธงมันใหญ่ ใบธงมันแข็งเนี่ยจังซี่แสดงว่าเฮาดูแลตั้งแต่เบื้องต้นน่ะตอนต้นน่ะมันดีนะครับ ใบธงมันแข็งนะครับ เมื่อใบธงมันแข็งนะครับพี่น้อง หนอนพวกนี้มันสิดึงใบเนี่ยเข้ามาม้วนตัว อยู่ที่ใบก่อนนะครับอยู่ที่ใบก่อนบัดนี้ประเด็นก็คือ ให้มันม้วนใบมาห่อตัวมันบ่ได้เนี่ย บ่ฮู้ได้เหตุปัจจัยใดล่ะอาจจะมีลมแน่เพราะว่าเขาบ่ใส่สารเคมีเนาะตัวหำตัวเหี้ยนเบียนอิหยังก็แล้วแต่พวกเนี้ยหรือแม้เท่าท้องพวกเนี้ย อาจสิมากัดมันจังซี่ มันก็สิหลุดลงน้ำไป เมื่อมันหลุดลงน้ำไปปุ๊บมันก็ฝังตัวบ่ได้เนาะเพราะว่ามันห่อใบเนี่ยบ่ได้มันดึงไปม้วนตัวมันบ่ได้เพราะว่าใบธงมันแข็ง เมื่อมันดึงไปห่อตัวมันบ่ได้ก็เกิดอิหยังขึ้นบัดนี้หรืออาจจะมีตัวหำตัวเบียนแน่เพราะนั้นก็สิลงน้ำลงน้ำปุ๊บก็เรียบร้อยครับ ปลา กินทันละครับหนอน เรียบร้อยทันตัวครับปลาอยู่ในอันหนอนอยู่ในน้ำมันสิทันปลา เป็นหยังคือมีปลา แน่นอนครับอยู่ไสมีน้ำล่ะส่วนมากสิมีปลาแห่งแปลงนาผู้ใดบ่ใส่สารอินทรีย์เลยบ่ใส่สารเคมีเลยครับพี่น้องผิดจุดบ่ใส่สารเคมี บ่ต้องห่วงครับ หอยปูปลาน้าหน่อย บักอัศจรรย์อยู่ในหันนะครับ มันสิเป็นหลักการธรรมชาติ มันสิล่วงลงปุ๊บ ปลาในน้ำก็สิมากินหนอน ก็มีแค่นั้นแหละครับ ให้พี่น้องเนาะ เฮานี่ใช้หลักการธรรมชาติ เข้าใจธรรมชาติให้ได้มากที่สุด หันแปลงนาเฮาเนี่ย หันเฮาใส่สารเคมีปุ๊บเนาะ ตัวห้ำตัวเบียน แมลงเต่าทองพวกหมู่เนี่ย ที่มันเป็นแมลงดี กินเพลี้ยกินหยังหมู่เนี่ย มันก็อยู่บ่ได้ มันก็หนี เมื่อหนอนมาปุ๊บ ก็บ่มีตัวมาไล่ หันหนอนมาปุ๊บ แมลงดี เฮาบ่ได้ใส่สารเคมี มันก็มากัด ก็มากินหนอน แมลง มดแดงหมู่นี่นี่ครับ ก็ดีเด้ครับ มดแดงนี่อย่าว่าบ่ดีเด้อครับ ผู้ใดเถียงว่ามดแดงบ่ดีนี่ ผมเถียงเลย มดแดงเนี่ยมันก็สิมีมดแดงหมู่หนึ่งที่เป็นเพลี้ยเนาะ อีกหมู่หนึ่งก็ดี จั่งมดแดงดำเนี่ยอยู่นำงานไฮ่นงไฮ่นาเฮานี่มันหลายครับ <coughs> มดแดงนี่ดำนี่ดีดิ อันมีหนอนเนี่ยมันไปอยู่พ้ออยู่กอเขา มันกัดเด้ครับ มันขึ้นกอเขาไปกัดเด้ กัดกินหนอนนั่นล่ะ แล้วมันก็หามออกอย่างนี้เนี่ย ผมเห็นแล้วก็แล้ว เออ ธรรมชาตินี่ มันรังสรรค์มานี่ให้ลงโต ให้พอดีกัน ให้เกื้อกูลธรรมชาติกันอยู่แล้วเนาะ ก็นี่แหละว่าให้พี่น้องเนาะ พยายามเข้าใจธรรมชาติให้ได้มากที่สุดนะครับ ผลลัพธ์ของมันบ่อยู่ไสครับ อยู่ในมือเฮานี่แหละครับ นี่ครับพี่น้อง มาเบิ่งแปลงนี่ แปลงนี่ที่แรกก็ว่างหลาย ฮ้างหลายเนาะครับ ส่วนหนึ่งนี่ได้ไปสามนะครับ ส่วนหนึ่งได้ไปสาม แปลงนี้ ส่วนหนึ่งได้ไปสาม นี่ เห็นบ่ครับพี่น้องนี่ ผมเว้า ผมก็ว่าอยู่นี่ นี่ครับ นี่มดแดง แสดงว่าหนอนกอมาลงจุดนี้ มาลงจุดนี้ ทีนี้มดแดงนี่ มาเจอนะครับ น่าจะกัดหนอน กินหนอนไปเรียบร้อยแล้ว ก็เลยพากันมาสร้างฮัง เฮ็ดไข่ใส่ไว้ แม่นคือความว่าอีหลีนี่ เห็นบ่ครับ นี่แสดงว่าหนอนกอตัวนี้ถืกมดแดงกัดเรียบร้อย นี่ มาสร้างฮังนี่ เห็นบ่ ธรรมชาติ เฮาสิมาใส่สารเคมีดูแลธรรมชาติมันบ่ได้ดอกพี่น้อง มันบ่สมบูรณ์กัน มันบ่สมดุลกัน เฮาต้องเข้าใจหลักการธรรมชาติเนาะ นี่แปลงนี้ก็เกิดปัญหาบ่กินปุ๋ยคือกันครับพี่น้อง ก็เอาปุ๋ยอินทรีย์มาหว่านนะครับ ก็มาล่อ ก็ปรากฏว่าก็เริ่มแตกกอให้เห็นแล้ว แตกกอพยายามสิฟื้นตัว เพราะว่าแปลงนี้เนี่ยเจอปัญหาหมักเฟียงบ่ได้ น่าจะมีปัญหาแก๊สไข่เน่าอยู่ หังบ่หลายครับ หังบ่หลาย แต่ว่าเริ่มฟื้นตัวได้แน่ อันนั้นสั่นเหลืองๆ สั่นพี่น้อง อัน เห็นบ่เนาะ จั่งซั่น หนูแฮงครับ เริ่มแตกกอแล้ว นี่ครับ อ่ะ อันนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ครับพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นไก่ทองคำ 89 นะครับ ในฤดูกาลนี้ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับพี่น้อง พ้อปัญหาหยังสิมารายงานสู่กันฟังเนาะ หาแนววิธีแก้ไข แต่ว่าผมหาวิธีแก้ไขปัญหาเรื่องหนูนี่ทันได้ได้พี่น้อง หนูนี่หลาย หนูนี่หลายแฮงเลย ผมแก้บ่ตกอีหลี เอ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ กับไก่ทองคำ 89 ครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ